วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด Morakniv Kansbol นะ เป็นมีดอีกแบรนด์หนึ่งที่คนไทยชอบนะครับผม เดี๋ยวมาดูใบมีดกัน ใบมีดนะครับผมก็ขึ้นคมมา สอง จังหวะนะนะครับผมคือคมมาแบบ สอง จังหวะแบ่งหน้างานการแทงปาดเฉือนนะนะครับผมสนิมเริ่มมาแล้วนะ ส่วนปลายแล้วก็รอยขนแมวเพียบนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นรอยการใช้งานมาหนักอยู่นะเล่มนี้ถือว่าใช้งานมันดี สนิมเริ่มมาแทบจะเต็มใบแล้วนะแนวคมเริ่ม burn แล้วสะท้อนสะท้อนแสงได้นะครับผมความคมขนาดคมมันบางๆนะ ยังกรีดแทบแทบไม่ค่อยเข้าครับผมนี่ฮะก็เดี๋ยวลับคมเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะ ก็เอาขนแมวออกให้นะครับผมนี่ฮะก็แบบโอ้โหสวยแวววาวเหมือนได้มีดใหม่กลับบ้านเลยนะ สนิมไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็ตั้งคมมาแบบมายังไงมาอย่างนั้นนะนะครับผมเนี่ยปรับสภาพให้มันสวยงามนะครับผมตั้งแนวระเบียบใหม่รอยบิ่นรอยแคกรอยสนิมหายไปแล้วนะนะครับผมเหลือแต่ความคมที่เด็ดขาดครับผมนี่ฮะกดกระดาษสบายๆสุดยอด ทุกวันคือโอกาสสุดท้ายของการเริ่มต้น ถ้าคุณไม่ลงมือทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่มาถึง